ท่านละ5 นาทีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศริน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากกรุงเทพมหานคร พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก่อนอื่นใครขอแสดงความเห็น เพื่อ ยืนยันว่าพรรคเสรีรวมไทยไม่เห็นด้วยกับการส่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ผมขอกราบเรียนในความเห็น ส่วนตัวผมว่า รัฐสภา ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน ทั้งประเทศ ย่อมควรต้องมีสิทธิ์นะครับโดยสมบูรณ์ที่จะพิจารณาปัญหาของประเทศได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม หาก สถานการณ์เปลี่ยนไป มีวันหนึ่ง ที่เราอาจจะยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ ก็ควรต้องทำได้ เราอาจจะเปลี่ยนแปลงเอาศาลรัฐธรรมนูญไปขึ้นกับศาลยุติธรรมโดยเป็นแผนก ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าถึงวันนั้น รัฐสภานี้ ก็ควรต้องมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ผมคิดว่า เรื่องทุกเรื่องใน ประเทศนี้ สิ่งที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงได้เมื่อถึงเวลานั้นนะครับ สำหรับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญผมเองมีความเห็นว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้วทุกประการ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการครับท่านประธานเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 225 ได้บัญญัติไว้แล้วว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐใดๆจะกระทำมิได้โดยเด็ดขาดอยู่แล้ว และโดยที่ ญัตตินี้อ้างเหตุผลว่า ไม่มีบทบัญญัติใดให้อำนาจรัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ผมก็กราบเรียนท่านประธานนะครับว่าก็เช่นกันนะครับ หมวดการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองมาตราก็ไม่มีตรงไหนบัญญัติไม่ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับได้ เพราะอย่างไรก็ตาม ถึงจะเป็นการร่างใหม่ ทั้งฉบับก็ยังคงต้องเป็นไปตามมาตรา 255 คือไปเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่ได้โดยเด็ดขาด ผมกราบเรียนท่านประธาน ถ้ามีการแก้ไขตรงนั้น ไปเปลี่ยนแปลงตามมาตรา 255 ผมเองเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาเองทุกท่านก็คงจะไม่เห็นด้วย และ พรรคเสรีรวมไทยเองก็จะไม่ยอมรับโดยเด็ดขาดนะครับ พรรคเสรีรวมไทยเองได้สนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามที่ได้ ลงมติรับหลักการในวาระที่1ไปแล้ว เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มีส่วนร่วมของประชาชนมากที่สุด เป้าหมายและเจตจำนงของพรรคเสรีรวมไทยเพื่อต้องการให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขสลายความขัดแย้งของคนในชาติในสังคม หวังให้ทุกคนทุกฝ่ายได้ร่วมกันกำหนดกติกาด้วยกันเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศ ต่อไป ด้วยความราบรื่นต่อไปนะครับ ดังนั้นพรรคเสรีรวมไทยเอง ได้ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาโดย ยกเว้นการแก้หมวด1หมวด2ไว้แล้ว ซึ่งก็เป็นเจตนาอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการ เขียนร่างใหม่ทั้งฉบับอย่างที่ว่ากันนะครับดังนั้น เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริง เรื่องที่ให้สสร มาร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้นไม่ว่าจะดูอย่างไรก็ตาม ก็ไม่ใช่การ ร่างใหม่ทั้งฉบับ เพราะไม่ได้มีการแตะหมวด1หมวดทั่วไปและหมวด2หมวดพระมหากษัตริย์แต่อย่างไร ดังนั้น กระผมจึงขอให้ สมาชิกแห่งรัฐสภานี้ทุกท่าน ได้โปรดร่วมกันพิจารณาอยู่บนความสงบสุข ความสามัคคีของคนในชาติเป็นสำคัญนะครับเพราะอย่างไรก็ตามระบอบประชาธิปไตย ยังคงเป็นระบอบที่ต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นสำคัญ ท่านประธานครับสุดท้ายนี้ผมยังคง คิดว่า เสียงของประชาชน ส่วนใหญ่ของประเทศยังคงเป็นเสียง ที่พี่น้องประชาชนที่รัฐสภาเราทุกท่านควรจะต้องยอมรับไว้เป็นอย่างยิ่ง ก็กราบขอบคุณสมาชิกรัฐสภาทุกท่านที่จะร่วมกันตัดสินใจเพื่อให้อยู่บนความสงบสุขของชาติต่อไปกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ